คริสเตียนทุกคนจำเป็นต้องพูดภาษาแปลกๆเป็นไหม นี่คุณถามคุณก็มีเพี้ยนแล้วนะไม่รู้หลักเลย คุณดูเขาถามว่าอะไรคริสเตียนทุกคน จำเป็นต้องพูดภาษาแปลก เป็นจำเป็นไหมคือพูดภาษาแปลกเป็นไหม คุณถามนะคุณก็ตั้งสมมติฐานว่าภาษาแปลกทำไม มันมี แล้วก็บอกว่ามันมีแล้วทุกเคนทุกคนต้องพูดอะไร ภาษาแปลกให้ได้ใช่ไหม ฟังจุดยืนนายนิกร ภาษาเทพไม่มีครับ ภาษาแปลกๆไม่มีในพระคัมภีร์อย่ามาพูดนะ ภาษาไทยมี นั่นภาษาไทยภาษาเดิมไม่มี ภาษาจีนใช้คำว่าฟางเหยียนภาษาท้องถิ่น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า speak in tongue ก็คือภาษาลิ้น ในภาษากรีกคำว่าภาษาต่างชาติเขาจะมีสองคำ พูดตามผมภาษาต่างชาติ มีสองคำ คือโกลซ่า กับโกลซี่ โกลซี่ทั้งสองคำเนี่ยแม่โกลซี่กับโกลซ่าภาษากรีกที่ใช้เขียนซึ่งภาษาไทยแปลว่าภาษาแปลกๆภาษาอังกฤษแปลว่า speak in tongue ภาษาจีนแปลว่าฟังเหยียนเนี่ย โกลซี่กับโกลซ่าภาษาของกรีกเนี่ย โกลซี่กับโกลซ่าก็คือภาษาต่างชาติ คล้ายกันไหมโกลซี่โกลซ่าคล้ายกันไหม โกลซี่โกลซ่าคล้ายกันไหมคล้ายกัน แปลว่าภาษาต่างชาติเหมือนกันแต่โกลซี่โกลซ่าใช้ต่างกัน โกลซี่จะใช้กับภาษาต่างชาติที่เขารู้ว่าคือภาษาอะไร ส่วนโกลซ่า เขาจะใช้กับ ภาษาต่างชาติที่เขายังไม่รู้ว่าคือภาษาอะไร ยกตัวอย่าง คุณดาเนียลออกมาหน่อย ทุกคนเงียบ คุณเล็กฟังดีๆนะ今天呢我很高兴看到你啊哇你好吗你你是第一次来教会的吗啊我很很很很很很高兴见到你ผมพูดภาษาอะไร ภาษาเรื่องดัง ภาษาจีนเป็นภาษาต่างชาติไหม แต่เป็นภาษาอะไร จีน ทำไมคุณรู้ว่าคือภาษาจีน เคยเรียนมาเอาละมานี่ คุณพูดภาษาคุณทักทายเขาดิ
Nhớ trong á, cũng bên hồ đà niên, cũng giờ sảnh thì cũng tua cái trong giò tua.
คุณเล็ก พูดไปเรื่อย
Thì nó cũng tua cả nhớ cho họ lúc chủ là xong sở thắt tham rồi, của nhau
เขาพูดภาษาอะไร
chủ nữa.
เงียบๆพี่จอย ภาษาอะไร เล็กไม่เคยได้ยินใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ น้องเล็กไม่เคยได้ยินใช่ไหม เนี่ยพอเขาได้ยินภาษาเนี่ยแต่เขาไม่รู้ว่าคือภาษาอะไรเขาจะเรียกว่าโกลซา เข้าใจหรือยัง ไปนั่งเลยครับขอบคุณครับ ดังนั้นเนี่ย พวกที่ไม่รู้หลักยังอยากจะสอนคนน่ะมีเยอะแม่มีเยอะ พวกที่สอนภาษาเทพทั้งหลายสอนเพี้ยน แน่จริงมาสอนนิกรเนี่ย แม่ สมัยนะที่ผมสอนโรงเรียนพระคริสตธรรมนะ สิบกว่าปีที่แล้ว ไอ้พวกเนี่ยพูดภาษาเทพเนี่ย มีประโยคนึงมันพูดบ่อยๆรู้ไหมพูดว่าอะไรรู้ไหม เราต้องบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเมื่อเต็มล้นแล้วก็พูดภาษาแปลกๆดังนั้นคนที่ยังไม่พูดภาษาแปลกก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่เต็มล้น พูดง่ายๆยังไม่บัพติศมาด้วยพระวิญญาณ ถ้าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณต้องพูดภาษาอะไร แปลกๆดังนั้นคนไม่พูดภาษาแปลกแสดงว่ายังไม่บัพติศมาด้วย พระวิญญาณผมถามมันประโยคเดียวคุณตอบผมไม่ถูกนะ อ๋อ คนที่ไม่พูดภาษาแปลกๆแสดงว่ายังไม่บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมใช่ พระถ้าบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วต้องพูดภาษาแปลกใช่ไหมใช่ถามประโยคเดียวคนใบ้ทำไงวะ แม่เห็นคนใบ้พูดไหมแม่บุญถม คนใบ้อะ ตอนที่คนใบ้ยังไม่รับบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ภาษาเขาเป็นยังไง นี่ถ้าแกรับบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ยิ่งแปลกเหรอครับตีลังกาสามตลบ อย่างนี้เหรอครับ คุณเอาอะไรมาสอน ไม่รู้หลักยังจะสอนคน น้องเล็กมาโบสถ์ครั้งแรกเปล่า เยี่ยม สองบวกสองเท่ากับอะไร สองบวกสองเท่ากับ สี่เป็นความจริงไหม เป็นความจริงไหมจริงถ้าเป็นความจริงสอนที่เขมรได้ไหม ถ้าเป็นความจริงสอนที่เขมรได้ไหม สอนที่อเมริกาได้ไหม สอนที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมสอนที่พม่าได้ไหมสอนที่ประเทศไทยได้ไหมสอนที่อินเดียได้ไหมได้เมื่อเป็นความจริงมันจะใช้ได้ทุกอะไรครับทุกที่ แล้วเวลาขึ้นทีวีนะไม่ต้องขึ้นตัวล่างว่าอะไรแม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ไม่ต้องขึ้น คุณลองไปพูดภาษาแปลกออกทีวีเลยครับ คลิปมาแสดงการพูดภาษาแปลกหน่อยที่เธอเห็นมา เอาตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องออกทีวีอ่ะ ไอ้นี่มันไม่กล้าทำ แม่ เวลาสอนภาษาแปลกเขาให้ทำอย่างนี้ สมองอย่าคิดอะไร หลับตาแลบลิ้น ให้พระยาสุดนำ ใช่ไหม ฮาเลย ถ้าไปออกทีวีมันขึ้นอะไรอาจารย์ยอน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิญญาณในการชม คุณยังไม่รู้อีกเหรอไม่รู้เรื่องไอ้ดักจริงสอนคนมีเยอะ ฮะ ดังนั้นจำเป็นไหมที่คริสเตียนรู้ภาษาแปลกเป็นไหมแค่คุณถามคุณก็เพี้ยนแล้วคุณต้องถามว่าภาษาแปลกมีไม่มีถามตรงนี้ดีกว่าให้มันจุดนี้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าคุณบอกไงแมวจะพูดภาษาเทพเอาที่คุณสบายใจไปเลย เอาไว้เจอกันวันพิพากษาจบเรื่องไหมจบนะครับ